วันนี้เสนอเมนู ผัดเผ็ดหมูใส่หน่อไม้นะจ๊ะ ใส่ใบยี่หร่าด้วยวันนี้นะไม่ได้ใบยี่หร่ามา แกงเผ็ดนะครับสูตรปักใต้ วันนี้เราไม่ใช้น้ำมันนะครับ เราใช้น้ำเพราะว่าเราได้สันคอหมูมามันอยู่แล้ว ใส่เลย เมื่อพริกแกงเราหอมสุกดีแล้วใส่ เนื้อสุกรลงไปเลยนะครับ สันคอนะครับนี่ มันเลย ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางพายุนะครับ ซีอิ๊วขาวกับซอสถั่วเหลืองนะครับ พระใหญ่ซูไซนะครับ ตัดรสชาติด้วยพ่อใหญ่ซูก้า ใส่ลูกเขือลงไปนะครับ ลูกเขือ ทุกอย่างมีความ happy แล้วใส่กระชายลงไปครับ1 กิโล ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับ ใบมะกรูดซอยโอเวอร์แมนใบมะกรูดฉีกนะครับ พริกจินดาซอยนะครับ ตบท้ายด้วยใบยี่หร่านะครับใบยี่หร่า ไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดหมูใส่หน่อไม้ใบยี่หร่าครับ มากินข้าวครับผม